สวัสดีครับคุณเนี่ย
เฮ้ยกุ้งล็อบเตอร์
นี่ต้องปลดล็อกอันนี้นะครับอืมไปเริ่มเล่นกันเถอะ
ผมไม่เด็ก
เออก็นั่นนะ
เดี๋ยวก่อนนะมันเขาได้กุ้งล็อบสเตอร์ด้วย ลูกลุงล็อบสเตอร์
นี่คือเกาะทะเลทรายของอินเดีย เรื่องนี้สายใช่ไหม
ตักมากัน
เอ๊ะ อ้าวภาพ
เฮ้ยขันแรคคูน
มองไม่เห็น อืมไอ้ที่เจ๋ง
ดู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 
ที่เจ๋งชั่วมาเหรอ กระโดด ลุก โอ้
อู้กระดิกนะ
โตมัน ตามมันนั่นมันเดียวเรื่องมันมันเป็นอะไรไป
มาดิกู มาดิ
อืม โอ้ เดี๋ยวก่อน ขอเห็น โอ้ไม่ ไม่มันจะได้ตาย เออเออโอ้เปิดทางแล้ว ตกทำอีกแล้ว อืมเออ กระโดด อืม อืมอันนี้คือวันนี้นี่
ไม่ได้บอกคือ
อืมอันนี้ตังจะเพิ่มนิดหน่อยแต่กล้องมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นตังเพิ่มหรอก แต่กล้องมันมันนิดหน่อย ตูม เฮ้ยทอม โอ้ทอมเปิดทางให้ ซ้าย ชนไปเลย อืม กระโดดเลี้ยวซ้าย โอ้ยโอ้ยก็ติดจอมาเลย เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้ก้นมันติดจออ่ะ เพื่อนเห็นปะเมื่อกี้ก้นมันติดจออ่ะ
ในกล้อง
เพื่อนเห็นเปล่าแต่มันนี่มันก้นไปก้นมันติดจอน่ะ ไม่ติดออกโฆษณาไปเลย โอ้ย ออกไปห่างๆก่อน เออ ได้ออกจากโฆษณานี้ได้แล้ว
เขาเป็นตัวอะไร เขาฟิกเกอร์หรือเปล่า เขาต้องเป็นทอมใช่ไหม
เฮ้ยอันนั้นทอมนี่
เขาเขียนว่าเหนือฟิกเกอร์
ไม่ไม่ไม่
ฟิกเกอร์
โอ้ยเร็วๆเนี่ย
เขาเจอส้วม
ไอ้ส้วม Skibidi Toilet เพื่อนเห็นส้วม Skibidi Toilet ปะ เฮ้ยแล้วทำไมตรงมันไม่ speed ลาก่อน
ลาก่อนไอ้ฟ้า
เฮ้ยติดจออีกแล้ว อืม นี่คนติดแทนติดจอ อืม อะไรมันจะไม่มีเหตุ จอได้ไง อืม โอ้ยติดจอ อืม อืม ไม่แห้ง แค่จะไปไปหน้าไปเลย ให้เปิดทางให้
โอ้ตกมาแล้ว
อืม
อายุเยอะ
ติดจออีกแล้ว ติดจออีกแล้ว ติดจออีกคน โอ้ย อีกสามตัว เฮ้ยเกือบ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับเจ้ามันมีนรก
บัวบัวบัว
โอ้ยอะไร
บัวบัว
กระโดดโอ้ยนี่มันของอินเดียเนี่ยชัดๆเทนเลย ของอินโดนีเซีย
บัวบัว
ใครอยากให้เล่นเกมอะไร โหลดมาใช่ไหม อยากเล่นนะ เดี๋ยวพี่พาไปดู นี่ นี่ครับเกมนี้เนี่ยอันนี้ผมโหลดมาแล้วครับ
เกมอะไร
นี่ไงอ่ะกูได้สั่งซื้อไปแล้วเพื่อนๆใครอยากโหลดก็โหลดไปเลยนะเกมนี้น่าสนุกเดี๋ยวฉันจะพาไปชมให้ดูนี่ มีทั้งหมดหลาย ทีด้วย นี่ใครอยากเล่นก็เล่นไปเลย นี่มีเพื่อนๆบอกว่า นั่นน่ะคือทอม มีทั้งหมด ของในเกมทอมเยอะแยะมาก ใครอยากเล่นก็เล่นเลยนะ เอาล่ะไปเริ่มเล่น ดีกว่าเมื่อกี้ที่เราชนไปเมื่อกี้คือ อะไรกันเนี่ย เออ
ช็อปรัวๆไม่มีเบื่อกับ Shopee สินค้าครบครัน รวมไอเทมเด็ด สื่อบันเทิง
อืม นี่ไง โอ้โหหนู อันนั้นคืออะไรอ่ะ โอ้สิบ ทองสิบบาท เฮ้ยเราก่อนให้เราปลดล็อกฟรีเหรอ มันมาแต่ ปลดล็อกฟรีเหรอ
ระวังนะ อย่าอย่าเล่นเกมเสียตังค์นะลูก
เฮ้ย ทำไมมันปลดล็อกฟรีหมดเลยอะ สอง เอ๊ะเสียงใคร
ก็โทรศัพท์เนี่ย
มือเสียงทอม ห้าสิบก็พอ ขึ้นลง เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันกล่องรับ อือหือ เหลืออันเดียวที่ยังไม่ได้ปลดล็อก ดูดิ นั่นน่ะโหเต็มเลย โอ้โหดูมันม่วงไฟ มันม่วงสีไฟไฟเหรอ มันม่วงไฟไฟเหรอเนี่ย อ๋อเดียวเลย โอ้ยพี่นั่นน่ะ โอ้โห ไม่ใช่ดี คือตอนนี้ไม่ใช่เต็มเลยเหรอ มันตัวจะปลาอะไรก็ไม่รู้ นี่นะ มันใครอ่ะ ต้องเหลือกี่บาทเองสามสิบอยู่ ไปเล่นต่อ ก็ดูตรงนี้มีคนที่เคยดูจะดูเนี่ยตรงนี้หน่อย แล้วเล่นไงฮะ อืม นี่คืออะไร อ้าวหาย โอ้ อืม นี่เป็นรถตาย อุ้ยติดจอ อุ้ย โอ้ยเยอะ อ้าว เออผมขอลาไปดูก่อนนะครับไปไหม